เล่นเสียงดังมากเลยนะ วันนี้ก็บรรยากาศได้จริงนะครับ ผมว่าเปิดประชุมแอมเวย์เลยดีกว่านะครับ นี่โต๊ะนี่เขามีอาหารกันกินไหม หิวป่ะหิวป่ะกินข้าวอย่างฮะ ไม่มีการสื่อสารเกิดขึ้นในองค์กรเลยนะครับมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนะครับอันนี้เป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ ผมขอเรียนเชิญตรงเคาน์เตอร์ด้านหน้านะฮะไม่เอาเลยนะฮะโอเค เล่นเกมกันหน่อยดีกว่าเล่นเกม ขอเสียง key minor ครับ key minor ครับ แฟนพันธุ์แท้ปตทครับ ไม่มีใครเล่นกับกูเลยวะเฮ้ย มันต้องมีรางวัลหรือเปล่านะ มีโต๊ะไหนเป็นผู้บริหารบ้างครับ รบกวนถกหาเกมไว้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีการเลียเกิดขึ้นแล้วนะครับ โอเคครับ แจกเสื้อครับโอเค เล่นเกมได้ครับ คำถามคือผู้บริหาร สุดหล่อผู้นี้ มีแฟนหรือยังครับ มันลาบลวงเลยเอาใหม่ปตท. ถูกก่อตั้งขึ้นมาแล้ว กี่ปีและกี่วันครับ ผมก็ไม่รู้คำตอบหรอกนะ ผมว่าเราร้องเพลงดีกว่าเราอย่าไปทำอะไรแล้วอย่างนั้นเลย เอมา